พวกเราได้ชื่อว่าได้ลงเรือลาเดียวกันหมายความว่าเราได้มีศรัทธายินดีปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเหมือนกันหมดเลยเมื่อเป็นเช่นนี้นะก็ให้พากันตั้งใจปฏิบัติไป ให้เต็มความสามารถของตนธรรมดาคนเรานี่ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพรธเจ้าแล้วกอจะเป็นคนดีไม่ได้เลยแม้แต่ดีอย่างโลกโลกอย่างธรรมดานี้ก็ดีไม่ได้เลยคนเลวต่างๆคนชั่วต่างๆวนะนั่น ร้วนแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทั้งนั้นแหละเช่น mm. อย่างความเป็นนักเลงเจ้าชู้อย่างนี้นะ mm. เป็นผู้มากมากในกามก็ <c oughs> องค์เจ้าก็ว่าเป็นหนทางความจิตจายน,น,นั้นผู้ใดแสดงทนเป็นคนเจ้าชู้มันก็ไม่มีทางจเจริญรุ่งเรืองได้เลยในชีวิต อบางคนก็บําเพ็ญตนเป็นนักเลงสุราชอบดื่มของมึนเมาให้โทษติดงอมแงมไม่ได้ดื่มก็อยู่ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนชั่วเป็นคนไม่มีสติปัญญาอะไรเลยวันนี้สมกับที่โทษของการดื่มสุราข้อสุดท้ายนั้นทอนกำลังปัญญาพันว่า มันถูกต้องเลยคนเมาจ,จัดๆนี่ไม่มีปัญญาอะไรเลยเส้นประสาทของหัวใจหมดนน้นะทำให้เสื่อมคุณภาพไปเลย <c oughs> <c oughs> ผู้ใดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเล่นการพานันก็ทำตัวให้เป็นคนชั่วคนเลวไป ตั้งตัวให้เป็นคนดีไม่ได้เลยนี่หมายถึงว่าผู้ที่กลับจิตไม่ได้เลยนั่นนะพอใจแต่ในการเล่นการพนันคันต่ออย่างนี้เมื่อเล่นไปแล้วมันเสียเงินก็เสียใจต้องขอนขวายหาเงินมาได้สักก้อนหนึ่งแล้วเอาไปเล่นอีกหวังว่าจะ ชักทุนคืนมาให้มันได้เอาไปมาก็ลม้มลงไปไม่มีทางจะงอ,อกเงยได้เลยนี่ในสังเกตดกูคนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพุระเจ้านะมีแต่เป็นคนเลวทั้งนั้นเลยดังนั้นเราต้องรู้จักสังเกต ให้ดีท่านผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคาสอนของอุตะเจ้านะจะเป็นครือหัดก็ดีเป็นนักบวชก็ดีก็เป็นคนดีอนนี้เป็นคลหืสหัก็ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ดีตั้งตัวให้เป็นหลักเป็นแหล่งให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัย นั่นแล้วก็ได้ธนุบำรุงวัดวาศาสนาด้วยคนที่บำรุงวัดวาศาสนาอยู่ทุกวันนี้กระลุ้นจะเป็นคนมีหลักฐานทั้งนั้นแหละมีอาชีพเป็นหลักแหลง่งมีรายได้ไม่ฝืดเคืองพ็จึงได้เกียรติมาบำรุงวัดวาศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้ นี่คนเหล่านั้นไม่ชอบบำเพ็ญตนเป็นเจ้าชู้ไม่ชอบดื่มสุราไม่ชอบเล่นการพน,นันไม่ชอบคบคนชั่วเป็นมิตรมีแต่คบนักปลาดบัณฑิตเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นอาจารย์ดังนั้นคนเรามันจึงได้มีโอกาส ได้สร้างบุญบารมีให้แก่กล้าขึ้นในตนถ้าไปล่วงเกินคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างว่านั้นมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างบุญบารมีเลยชีวิตเกิดมาทั้งชาติก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยที่ท่านเรียกว่ามันเป็นหมันน่ะชีวิตอย่าไปทำชีวิตให้เป็นหมันน่ะ เพื่อหมายความอย่างว่ามานี่นะเป็นเหมันคือหมายความว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทําบุญกุศลคุณงามความดีให้แก่ตนของตนนี่นะมีแต่ไปทําความชั่วเนี่ยมันก็ทําตัวให้เป็นหมันนะเพราะไม่มีผลดีอะไรต่อตอนเองทั้งในปัจจุบันและในเบื้องหน้าต่อไปไม่มีหวังที่จะได้รับความสุขอะไรเลย เพราะว่าไม่ได้ทำความดีอะไรไว้ดนังนั้นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าได้เอาตัวเข้ามาบวชเป็นชีเป็นข้าวบ้างเป็นพระภิกษุสามเณรบ้างโมนี้นะควรจะรู้ตัวว่าเรามีศรัทธาแรงกล้าพอสมควรทีเดียวถึงได้มาบวช เมื่อมาบวชมาแล้วนี้ก็ต้องตั้งใจทำความเพียรพยายามละกิเลสออกจากกิจใจให้มันได้ให้สมกับว่าเรามีศรัทธาแรงกล้าให้สมกับว่าเราเห็นโทษภายในการครองเรือนมันยุ่งเหยงิงมันลำบากมากเท <c oughs> ่าไรก็ไม่เต็มไม่พอสักที ทำการงานไปหาไปจนเท่าจนแก่จนทำไม่ได้มันก็ยังไม่พอเลยไม่พออะไรไม่พอแก่ความอยากในจิตใจเมื่อมีเมื่อนหนึ่งแล้วก็อยากมีแสนท่นมีแสนแล้วก็อยากมีล้านขึ้นไปอย่างนี้นะนี่แหละจึงเรียกว่า ทำการทำงานไปจนเฒ่าจนแก่ก็ยังไม่อิ่มในสิ่งที่ต้องการปรารถนาเลยผู้มีปัญญาบารมีเข้าไปนะมาพิจารณาเห็นว่าความอยากไม่มีสถานีไม่มีขอบเขตถ้าไม่สกัดกั้นมันเสียแล้วมันก็จะท่วมท้นจิตใจนี่ ให้ใจนี่มันล่องลอยไปตามกระแสของตัณหาอันนั้นแหละไม่มีที่สิ้นสุดเลยอ่ามันจูงไปทำบาปก็ไปกับมันอันนี้มันจูงให้ไปทำอะไรต้องไปตามอำนาจของความอยากของตัณหานั้น,นบางทีมันก็จูงให้ไปทำความดีไปก็ทำดีไป อันนี้แหละเพราะฉะนั้นจึงอยากตักเกือญนพุธทรธริสัททั้งหลายโดวยว่าเมื่อเรามีบุญรู้เรามีบุญกุศลติดตามมาเรามีบุญเป็นทุนเป็นรอนอย่างนี้แล้วนะก็อขอให้ทำความดีนั่นส่วนเดียวอย่าไปทำความชั่วก็แล้วกันเพราะเหตุว่าชีวิตที่มันรุ่มรุ่มดอนดอนมาในสงสารนีแ่แต่ชาติก่อนน้นมันก็ทำทั้งดีทำทั้งชั่ว ควบคู่กันมาผลมันก็ได้รับทั้งสองอย่างอย่างนั้นนะมาในชาตินี้นะบางคราวก็เป็นสุขบางคราวก็เป็นทุกข์ไปเช่นนี้แล้วจะคิดว่ายังไงบ้านี้คิดว่าพอแล้วหรือชีวิตจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะเอาถ้าพูดเลว่าพอแล้วก็แล้วไป ถ้าสำหรับผู้มีปัญญาแล้วเพื่อนจะไม่พอใจเท่านั้นเลยผู้มีปัญญาแล้่วต้องการให้มีความสุขสม่ำเสมอไปไม่อยากให้มันมีทุกข์เกิดจากวิบากกรรมต่างๆตามมาสนองเอาให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะนี่ผู้มีปัญญาทั้งหลายเพื่อนไม่ต้องการอย่างนั้นเลย เหตุอย่างนั้นจึงได้เพียรพยายามละากรรมมันชั่วออกจากกายวาจาใจเรื่อยไปเพื่อไม่ให้มีบาปเข้ามาแทรกแซง <c oughs> แต่คนขาดปัญญาแล้วนี่สิมันลำบากมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นทางที่จะละบ,บาปละกรรมชั่วเหล่านั้นมองไปไหนก็ไม่ได้ทางตันหมดเลยคนขาดปัญญาเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคนเรามันทึงยอมยอมรับเอาบาปนั้นไปบาปก็จำเป็นทำยังไงได้มันหลีกเลี่ยงไม่พน้นก็หลงนั้นแหละคนส่วนมากนะคนผู้ขาดปัญญานะแตถ้าผู้มีปัญญาแล้วท่านจะไม่ยอมอย่างนั้นเลยเอา้าเราต้องพยายามละมันให้ได้บาปนี่นะอย่างเงี้วันนี้ยังละไม่ได้วันหน้าต้องละให้ได้ มันตั้งกติกากับตัวเองไปเรื่อยอย่างนี้เพียน・พยายามละมันอยู่นั่นแะมันไปมามันก็เลยไม่เหลือววิสัยนะมันก็ละได้มันเป็นอย่างนั้นมันก็อยู่ที่ความเพียรนั่นเองแม้กิเลสอย่างอื่นก็เหมือนกันนะมันอยู่ที่ความเพียรความพยายามถ้าหากว่าบุคคลขาดความเพียรแล้ว ไม่มีทางหรอกที่มันจะลากกิเลสตันหาได้นะแ <c> ม <oughs> ้ว่าจะไปแสวงหาอยู่ที่สงบสงัดอย่างไรก็ตามมันสงบแต่ภายนอกสิมาดน้แต่ภายในจิตใจไม่สงบอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้ผลอะไรเลยเมื่อไปอาศัยอยู่ในที่สงบสงัด แล้วอย่างนี้มันต้องต้อทำจิตให้สงบไปตามธรรมชาติด้วยนั่นมันถึงได้ผลนะ่ะ <c oughs> นี่แหละจิตใจนี่ถ้าหากว่าเราไม่ภาคเพียนพยายามสํารวมระวังไม่พยายามรักษาจิตให้ชื่นชมยินดีอยู่กับุญกับคุณแล้วนะมันไปไม่รอดจริงๆนะ มันย่อหมุนไปหาทางแห่งความทุกข์นั่นแหละถ้าขาดความเพียรสกัดกั้นจิตใจนี่แล้วนะมันเป็นอย่างั้นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามอย่าไปท้อไปถอยกันต้องรู้ว่าเรามีกิเลสอะไรอยู่ในใจไม่มีใครรู้ให้ตนได้นอกจากตัวของตัวเท่านั้นเลยรู้ ตัวของตัวเองได้รู้ว่าตนมีกิเลสน้อยมากเพียงใดอยู่ในหัวใจนี่ก็รู้ทางนั้นแหละรู้ตัวเองได้เลยเป็นงั้นจะไปให้คนอื่นรู้ให้นะไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องตนเองแหละรู้ตัวเองเมื่อรู้ว่าตนนั้นยังมีกิเลสอย่างนี้อยู่กิเลสอย่างนี้ยังมารบกวนจิตใจอยู่อย่างนี้นะ ก็จะ่าไปปล่อยให้มันรบกวนจิตอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปสิเอเพียนเพ่งพินิษพิจรารณาละมันไปถอนมันไปเรื่อยๆหาอุบายสอนจิตเข้าไปสอนจิตให้มันเห็นโทษให้มันเบื่อหน่ายต่อกิเลสต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจนั้นถ้ามันไม่เบื่อแล้วมันไม่ละเนี่ยใจนี่นะ มันไม่ละก,กิเลสนะมันชอบใจมันแล้วไม่เบื่อมันมันก็สะสม,มให้มากว่าขึ้นไปเรื่อยๆมเป็นอย่างนั้นฉะนั้นผู้ที่จะละกิเลสได้มันต้องเห็นโทษของกิเลสต้องเบือ่อต้องเบือ่อจิตใจที่อยู่ด้วยกิเลสตัณหานั้นมันมีแต่ภัยอันตรายทั้งนั้นเลย มันไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์อะไรอ่ะไปบังคับให้คนไปทำการทำงานหลังสู้ขว้าน้าสู้ดินแดดเผาร่างกายจนเหี่ยมเกรียมไปก็มีทำการ,การงานอยู่กลางแดดตรนี้หรือว่าไปถากไม่เลื่อยไม้อะไรพวกนี้มันล้วนตั้งแต่ การงานที่เป็นภาระอันหนักทำให้คนเรานั้นได้รับความกระทบก,กระเทือนทางจิตใจมากแต่ถึงอย่างไรก็ตามผู้ไม่รู้แล้วผู้ไม่รู้จากทางออกจากทุกข์แล้วแม้จะได้รับทุกอย่างไรอย่างไรมันก็ยอมรับเอายอมให้เป็นทุกข์ไปอย่างนั้นแหละเพราะมันชอบใจชีวิตความเป็นอยู่อย่างนั้น อย่างนี้แหละดังนั้นจึงว่าพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสรัสไว้ในติลคณะสูตรนะนะสับเบสั่งฆาราอนิจาติยะดาปัญญายะปัสสติอัทนิบ,บินดติโดเคเอสามโกวิสุทธิยาเป็นต้นซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้มีปัญญาทั้งหลายมาพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นของไม่เที่ยงโย่บ่อยแล้วอย่างนี้มันก็ย่อมเกิดนิพพิธาความเบื่อหน่ายขึ้นมาเมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดกินดีจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นอันได้บรรลุธรรมวิเศษคือพระนิพพานได้ก็เพราะ ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นสังขารนามรูปนี่เป็นของไม่เที่ยงไม่ย่งยืนมีความแปรปรวนแจกดับเป็นธรรมดาจนว่าจิตเห็นตามปัญญาแล้วมันก็เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายในของที่ไม่เที่ยงนั่นแหละถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่มีปัญหายุ่งยากอะไรเลยแต่นี่มันไม่เที่ยงอะไรอะไรมีความเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งนั้นก็แปรปวนแจกดับไปไม่มีเหลือต่างได้ชาติละเร็วกวกกันเท่านั้นเองเมืม่อเพ่งพิจารณาดูอย่างนี้แล้วมันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วเบื่อนายลามปรามไปถึงราคะตัณหาโน้นความรักความไขอันมนี้นะมันเป็นเหยื่อร้อให้ติดอยู่ในทุกข ไม่ใช่เป็นของดีพิเศษอะไรอ่ะดังนั้นนะเมื่อผูดใดรบรรเทากิเลสน,นี้ลงได้แล้วต้องพยายามรักษาจิตตัวเองไว้ให้มันได้อย่าให้มันหวนกลับไปหากิเลสของเก่าอมันต้องรักษาไว้ให้ดีเมื่อรักษาสมาธิจิตได้เช่นนี้นะ จิตก็ไม่เสื่อมจากบุญจากคุณเลยกิเลสก็แทรกแซงมาไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นผู้ที่ย่อหย่อนในทางปฏิบัติก็เพราะเหตุว่าไม่ไม่เห็นแจ้งในแนวทางปฏิบัตินั้นว่ามันจะเป็นทางพ้นทุกข์ได้ไม่คิดไม่เห็นหมายเพราะว่าอย่างนั้นเนยเพราะฉะนั้นจึงไม่ยอมปฏิบัติตามคำสอนของพอระเจ้า <c oughs> ผู้ใดปฏิบัติตามเนะี่ยมันก็เห็นผลขึ้นมาด้วยตนเองอย่างท่านทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติมานมนานหมดนั้นท่านก็มีความมั่นใจในการประพฤติพรหมจรรย์ของตนพระท่านมั่นใจนั่นแหละท่านยิงอยู่ในพรหมจรรย์น,นั้นไปจนตลอดชีวิตชีวาอัญญาตโยมบางหมู่นะแม้อยู่ไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังไปเพราะด้วยความเชื่อความเลื่อมใสนั่นเองมันเป็นอย่างนี้เมื่อความเชื่อความเลื่อมใสเกิดขึ้นมีขึ้นแล้วใจก็เบิกปาน่องใสใจก็ไม่มัวหมองแล้วก็ไม่ลมกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องอะไรทั้งหมด ใจนี้รู้สึกสม่ำเสมอไปอม,มองดูอะไรก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้มองติดอยู่เพียงแค่สมมุติบรญญัติเท่านั้นมองเลยสมมุติบรญญัติไปก็มองเลยเลยก็สมมุติกันก็มาสมมุติเอาของไม่เที่ยงนี่ มาติดต่อสังคมกันนะอันนี้ผู้มีปัญญาเนี่ยเพ่งพิจารณาดูแล้วไม่มีแก่นสารอะไรเลยก็คลายความยึดความถือลงเมื่อมันรู้ชัดอย่างนี้นะมันก็ไม่ถือมั่นในกายอันนี้ว่าเป็นตัวตนเราเขาอะไรเลยก็ตั้งใจ ทำบุญทำกุศลทำความดีไปเรื่อยๆอบรมอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นไปพร้อมกันเลยเพราะเมื่ออินทรีย์ไม่แก่กล้าแล้วแม้นจะพิจารณาเห็นขันห้านี่ทำเป็นจริงอย่างไรมันก็คนทุกข์ไปไม่ได้ขอให้เข้าใจเพราะบุญบาร,รมีไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้แล้วมันจะเต็มเอาเลยทีเดียวเหมือนยังตักน้ำใส่ไอใส่หก ใ่องคใจหายอย่างนี้เนะี่ยมันมันอันนี้มันมันมีช่องว่างจํากัดตักไปตักไปหนึ่งหน่งมันก็เต็มได้ผมเต็มมันก็ล้นนะอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนะี่ยเมื่อบุคคลผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาไปไม่ทอ้อไม่ถอยเพ่งพิจ,จรารณาไตรลักษ ให้บังเกิดขึ้นในใจบ่อยๆเข้าไปเพ่งพิจารณาให้เห็นว่าธรรมชาติที่มันมีเกิดขึ้นแล้วมันมีความแปรปรวนแตกดับไปธรรมชาติเหล่านั้นมันก็นับแต่ร่างกายเนี่ยออกไปหาสิ่งภายนอกนู่นอย่างนี้นะ เมื่อเราเพ่งพี่นาเห็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนี้จิตใจมันก็ไม่หวันไหวไปตามกระแสของโลกนั้นไม่ยอมตกเป็นท่าของตันหาอันตันหานั้นไม่ใช่ว่าละมันไม่ได้บว่านี้นั่นแหละบ,บุคคลสามารถละได้ก็แต่ขอให้เบื่อหน่ายมันก็แล้วกันขอให้เบื่อหน่ายก็แล้วกันแต่ถ้าไม่เบื่อหน่ายแล้ว อะไรอะไรก็ละมันไม่ได้เลยนี่ขอให้เข้าใจกันดังนั้นนะอะไรก็สู้ความเพียนเพ่งพินิษเข้ามาในจิตใจนี่ไม่ได้มาดูกายดูใจนี่ให้มันแจ่มแจ้งขึ้นด้วยปัญญาดูก็ดูให้เห็นในลักษณะสามอย่างว่านั่นเลยอย่าไปดูเฉยเฉย มันมีลักษณะสามประการประกอบอยู่ด้วยมัดรูปก็ดีนามก็ดีนอกรูปนอกนม้มอันนี้ออกไปก็ดีมีความไม่เที่ยงเป็นลักษณะมีความทุกข์ทนยากลำบากเป็นลักษณะนี่มีความไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเป็นลักษณะอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปพิจารณาให้มันเห็นผิดไปจากความเป็นจริง ดังกล่าวมาขอยุติลงเพียงเท่านี้